เล่าเรื่องผีกองกอยสุดโหดในป่าลึกลับ สวัสดีค่ะพบกับพี่ noopuynoon อีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะพี่นุ่นเนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง เพราะว่ามันมีคนเนี่ยเรียกร้องกันมามากนะคะ ว่าอยากให้พี่เล่าเรื่องผีกองกอยอยากให้พี่เล่าเรื่องผีกองกอยกองกอยมีแต่กองกอยเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนแต่พี่นุ่นเนี่ยก็ยังไม่เคยเล่าแบบว่ายาวๆนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงมันมาจากไหน แล้วผีกองกอยเนี่ยจะชอบหลอกเหยื่อแบบไหนนะคะ ถามว่ามีจริงไหมพี่นุ่นน่ะไม่รู้หรอกว่ามันมีจริงไหมแต่ถามว่าเคยมีคนมาเล่าว่าเคยเจอไหมเยอะค่ะ เพียบแม้แต่พระเนี่ยก็เคยมาบอกนะว่าเคยต่อสู้กับผีกองกอยมาแล้วในป่านะคะ และพี่นุ่นก็จะมาเล่าให้ฟังคลิปนี้ค่ะ ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ ให้กดไลค์กันด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาว่าทุกคนเนี่ยอยากให้พี่นุ่นเล่าเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ่นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นุ่นในการเล่าเรื่องต่อไปด้วยนะคะ เล่าเรื่องผีกองกอยสุดโหดในป่าลึกลับ ถามตรงๆเลยว่าผีกองกอยเนี่ยมีจริงไหมถ้าถามพี่นุ่นนะพี่นุ่นก็เชื่อนะคะ แล้วก็กลัวด้วยนะ เพราะว่าหลายๆ คนที่เคยไปล่าสมบัติในป่านะคะ หรือว่าแม้แต่พระเองที่ไปธุดงค์ในป่าเนี่ยก็เคยเจอผีกองกอยมาแล้วทั้งนั้นนะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยพี่นุ่นจะเล่าอย่างหนึ่งให้ฟัง แต่ก่อนอื่นเกริ่นก่อนว่ากองกอยเนี่ยมันเป็นยังไง ผีกองกอยนะคะเป็นผีในป่าที่มีขาแค่ข้างเดียว ตัวเล็กมากๆ บางคนบอกว่าตัวเล็กเท่ากับเด็ก3 ขวบอะก็คือตัวน้อยเดียว แต่ถามว่าพิษร้ายแรงไหมไม่ธรรมดาค่ะ ผีกองกอยไม่ธรรมดานะคะ ทุกคน จริงๆ แล้วเนี่ยถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวอยู่ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นโหดมากๆนะคะ เว้นซะจากว่ากองกอยตัวนั้นเนี่ยได้ทำการฝึกวิชาอาคมมาอย่างดีนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นนะคะ ทุกคน ผีกองกอยน่ามีขนาดตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กมากๆอ่ะ ถ้ามองผ่านๆเนี่ยก็นึกว่าเด็กนะคะ แล้วก็มีดวงตากลมโตที่น่ากลัวบ้างก็ว่าหน้าคล้ายลิงนะคะ ตัวเล็กๆท้องป่องๆนะคะ บางทีเนี่ยก็มีตัวสีแดงๆบ้างตัวเขียวๆหรือว่าตัวดำๆนะคะ ก็มีหลายแบบที่หลายๆคนเนี่ยเล่ากันมานะคะ อันนี้คือคร่าวๆของผีกองกอยนะคะ และผีกองกอยเนี่ยจะเลือกเหยื่อจากอะไร จริงๆก็ไม่เลือกเหยื่อนะ ไม่ว่าจะเป็นชายจะเป็นหญิงจะเป็นเพศอะไรผีกองกอยก็หลอกหมดนะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยเจอกองกอยในป่านะคะ แล้วกองกอยมาจากไหน จะรู้ได้ยังไงว่ากองกอยจะมาหาเรา เราจะทำตัวแบบไหน จริงๆแล้วเนี่ยกองกอยจะชอบไปขอเศษอาหารจากชาวบ้านนะคะ กองกอยมีนิสัยที่ชอบกินเกลือนะคะ ชอบกินรสเค็มนะคะ ถ้าชาวบ้านหรือว่านักเดินป่าคนไหนที่ไปทำอาหารรสเค็มเนี่ย หรือว่ามีเกลือผสมอยู่ด้วยนะคะ กองกอยก็จะร้องว่ากอยกองกอยกองกอยกองกอยแล้วก็ไปขออาหารชาวบ้านนะคะ บางตัวเนี่ยก็ได้มากินบ้าง บางตัวก็โดนชาวบ้านขับไล่นะคะ บางคนก็โดนชาวบ้านหลอกเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยก็เป็นคนนะทุกคน แล้วกองกอยมันก็เป็นผีตัวเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นผีที่แบบว่าไม่ได้โหดมากอ่ะ ก็จะโดนชาวบ้าน จัดการนะคะก็คือไล่ออกไปออกไปออกไปนะมันมีอยู่เรื่องราวนึงนะคะที่มีนักเดินป่าเนี่ยเคยมาตั้งแคมป์อยู่นะคะในป่าแห่งหนึ่งนะคะซึ่งก็โดนกองกอยเนี่ยบุกรุกนะคะเพราะว่าป่าแห่งนั้นเนี่ยมีผีกองกอยอยู่มากนะคะแล้วนักเดินป่าเนี่ยก็นอนเต็นท์ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าในเต็นท์เนี่ยมันก็ร้อนมากเขาก็เลยเปิดเต็นท์นะคะเปิดซิปเต็นท์แล้วก็นอนให้เท้าเนี่ยโผล่ออกนอกเต็นท์นะคะพอตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องตกใจค่ะว่าเพื่อนข้างๆที่นอนเอาเท้าโผล่เนี่ยปรากฏว่า เลือดในตัวเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วนะคะเพราะว่าโดนผีกองกอยเนี่ยดูดเลือดไปหมดแล้วนะคะเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเวลาเราไปนอนในป่าเนี่ยเราต้องอย่าเอานิ้วโผล่ไปเด็ดขาดไม่งั้นจะโดนผีกองกอยเนี่ยมาดูดเลือดนะคะอันนี้ก็เป็นผีกองกอยแบบ พื้นฐานที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้หรือว่าเคยรู้มาแล้วนะคะแต่ว่ามันมีเรื่องนึงค่ะที่พี่นุ่นจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะก็คือเรื่องพระธุดงค์ที่เขาเนี่ยเคยไปสู้รบกับกองกอยการสู้รบเนี่ยไม่ได้หมายความว่าใช้อาวุธมาฟันเป้งปังเป้งปังกันนะคะแต่เป็นการประชันกันระหว่างพระธุดงค์กับผีกองกอยที่มีอำนาจแกร่งกล้านะคะทุกคนถ้าทุกคนอยากรู้แล้วเนี่ยเราก็ไปเริ่มเล่ากันเลยค่ะพระธุดงค์นะคะก็คือพระที่เขาเนี่ยไปบวชไปปฏิบัติธรรมในป่านะคะเป็นพระที่ไม่ได้อยู่ตามในเมืองนะคะทุกคนซึ่งถามว่าศักดิ์สิทธิ์ไหมมากค่ะทุกคนพระธุดงค์เป็นพระที่เสียสละนะคะไม่ติดต่อกับโลกภายนอกไม่ติดต่อกับสังคมเมืองนะคะไปอยู่ในป่านั่นเองค่ะทุกคนนี่ก็คือเรียกว่าพระธุดงค์นะคะมันมีพระธุดงค์นะคะองค์หนึ่งนะคะที่เขาเนี่ยได้ทำการไปนั่งสมาธิในป่าค่ะทุกคนเขาได้ไปปฏิบัติธรรมในป่าและเขาก็เจอกับผีกองกอยตัวหนึ่งที่มีอำนาจแกร่งกล้ามากๆเลยค่ะผีกองกอยตัวนี้นะคะเขาก็พยายามที่จะไปสู้รบกับพระธุดงค์ค่ะทุกคนเขาเนี่ยก็พยายามแบบว่าทำลายสมาธิพระนะคะแล้วก็บอกว่าที่เนี่ยถิ่นข้านะเจ้าออกไปเลยนี่มันไม่ใช่ถิ่นเจ้านะมันคือถิ่นของข้าพยายามรบกวนสมาธิพระธุดงค์อย่างมากนะคะถ้าหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบคนที่ไม่มีสติมากพอนะคะก็อาจจะบอกว่าอะไรไอ้ผีบ้านี่มันที่ของข้าเว้ยเจ้าเป็นผีเจ้าก็ออกไปที่นี่มันสำหรับที่มนุษย์แต่ว่าพระธุดงค์นะคะที่มีสติสัมปชัญญะมีปัญญามากเนี่ยเขาก็จะนั่งสมาธิเฉยๆนั่งสมาธิอย่างเดียวแล้วเขาก็ไม่ฟังเสียงนกเสียงกาก็เหมือนกับเวลาที่มีใครมาว่าเราเนี่ยเราก็ปล่อยนะคะเราก็ปล่อยวางไม่ต้องไปโต้เถียงกับเขานะคะถ้าเรามีปัญญามากพอนะคะทีนี้เนี่ยพระธุดงค์เนี่ยเขาก็นั่งสมาธิเขาก็ไม่สนใจแถมยังแผ่เมตตาให้กับผีกองกอยตัวนั้นด้วยนะคะทุกคนผีกองกอยเนี่ยเขาก็ไม่หยุดแค่นั้นเขาก็พยายามที่จะสู้ต่อนะคะพยายามที่จะรบกวนสมาธิต่อบอกว่า ข้าขออาหารบ้างเจ้าอะมาบุกรุกถิ่นของข้านะเดี๋ยวข้าจะเอาดวงวิญญาณของเจ้าไปอะไรประมาณนี้นะคะและพระธุดงค์เนี่ยเขาก็ยังไม่ตอบโต้ค่ะเขาก็นั่งสมาธิอย่างเดียวแล้วก็พยายามแผ่เมตตาแผ่เมตตาให้เรื่อยๆนะคะเหมือนกับพยายามสร้างบุญให้กับผีกองกอยตัวนั้นนะคะในสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วนะคะ ผีกองกอยเนี่ยก็ทำอยู่แบบนั้นเนี่ยอยู่หลายวันนะคะ รบกวนสมาธิพระธุดงค์อยู่หลายวันนะคะ ถามว่าพระธุดงค์เนี่ยเคยเดือดร้อนเคยสะทกสะท้านอะไรไหมไม่ค่ะ เขาก็ทำการปล่อยนะคะ ทุกคนเขาไม่ยุ่งนะคะ เขาปล่อยเลยจริง ๆ เขาไม่ไปแบบไปสู้รบกับกองกอยอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสงครามหนึ่งที่แบบเราไม่ต้องไปเสียสละ ไม่ต้องไปเสียเวลาพูดนะคะ เราก็แค่ทำหน้าที่ของเรา ทีเนี้ยผีกองกอยอ่ะ เขาก็พยายามที่จะหลอกอีกแล้ว พยายามที่จะแบบว่า อยากให้พระธุดงค์อ่ะแพ้ผีกองกอยนะคะ เพราะว่าถ้าแพ้เนี่ยกองกอยตัวนั้นอ่ะก็จะได้รับเหมือนวิชาอาคมมากขึ้น เพราะว่ามีพระมาแพ้นะทุกคน แล้วทีนี้เนี่ยก็มีวันหนึ่งค่ะที่ผีกองกอยเนี่ยรู้สึกว่าไม่ไหวละ ฉันต่อสู้กับพระองค์เนี่ยไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยทำการยอมแพ้ซะเองค่ะ เพราะว่าทรมานนะคะ แล้วก็ขอสมัครเป็นลูกศิษย์แล้วก็ขอเหมือนกับว่าขอให้พระธุดงค์คนนั้นเนี่ยให้อภัยให้อโหสิกับผีกองกอยเพื่อที่จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะคะ ถามว่าพระธุดงค์เนี่ยให้โอกาสไหมให้โอกาสนะคะ ทุกคนอย่างที่พี่นุ่นบอกไปก็คือ คนที่เป็นพระธุดงค์เนี่ยเขาต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์มีปัญญาแล้วก็ไม่คิดแค้นไม่โกรธแค้นใครก็คือไม่รักโลภโกรธหลงอะไรทั้งนั้นแล้วนะคะ เขาก็เลยทำการให้อภัยผีกองกอย ผีกองกอยเนี่ยก็เลยไปเกิดนะคะ แล้วก็ได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะคะ ตัวไหนที่ไม่ได้ไปเกิดก็ได้ไปอยู่ในชั้นภูมิที่แบบว่าไปชดใช้กรรมต่อนะคะ ไม่ต้องมาทำเวรทำกรรมเพิ่มในป่านะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นเรื่องเล่าอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่า คนที่มีสติสัมปชัญญะมีปัญญาในการยอมรับในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แล้วก็ไม่หยาบคายกับศัตรูนะคะ ก็คือปล่อยวางนะคะ จะทำให้เราเนี่ยก็ได้บุญเพิ่ม แล้วก็มีคนมาเคารพนับถือเพิ่มขึ้นนะคะ นี่ก็เพียงเป็นเรื่องของผีกองกอยอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคน ถ้าทุกคนอยากฟังอะไรเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ไว้ด้วยนะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเสียงเริ่มแหบแล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปนี้แล้วก็สนุกกับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นไม่ต้องกลัวหรอกผีกองกอยก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะจัดการได้แบบไม่ยากนะคะ บ๊ายบาย